เนี่ยมันมาแอบตัวอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วมันก็ พักพวกบริวาร บุฟเฟ่เลยลูกน้องเขาเยอะมาก
เออ
ผมคิดว่าผมเมาแล้วหลอนหรือเปล่า
อืม
ไม่น่าใช่ผมก็กินมากึ่มๆ แต่ยังดีมันมีคลิปแต่ก็สวยนะ แล้วก็ลงมา มีหัวกับไส้ บริวารเขาลูกน้องเขามาป้อนอาหารครับ
เออ
ถามว่ากลัวไหม มันเลยความกลัวแล้วพี่ โอ้ผมไม่รู้จะพูดยังไงพี่
อ๋อเจอตรงนี้เลย
ครับ
เออ
เนี่ยมันมาแอบตัวอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วมันก็
อืม
พักพวกบริวาร
อืม
ครับ
เหมือนกับว่าเขาเอาเขียดเอาอะไรมาให้กินแบบเป็นกินแบบบุฟเฟ่ต์เลยเหรอ
นั่นแหละ บุฟเฟ่เลยลูกน้องเขาเยอะมาก
เออ เออ
ครับตั้งกล้องไว้ แล้วผมก็นั่งดูแบบอะไรนะเขาเรียกว่าอะไร
อืม
ผมคิดว่าผมเมาแล้วหลอนหรือเปล่าโอ้
อืม
ไม่น่าใช่ผมก็กินมากึ่มๆ แต่ยังดีมันมีคลิปไอเราได้ถ่ายไงถ้าไปเล่าให้ใครฟังก็ไม่มีใครเชื่อไง
อืม ลักษณะมันเป็นยังไงลองเล่าให้ฟังหน่อยตอนที่เราเห็นครั้งแรกน่ะ
ตอนแรกก็จะลอยมาตามที่คลิป
อ่า
ตามนั้นเลยครับ แล้วก็แตกตอนแรกผมนึกว่าหิ่งห้อยครับ
อ่า
เอ้าหิ่งห้อยอะไรแล้วทำไมมันแตกได้ มันแบบแต่ก็สวยนะ ตามนั้นแหละพี่ แล้วก็ลงมา มีหัวกับไส้แล้วก็จะมีเขาเรียกอะไรนะ บริวารเขาลูกน้องเขามาป้อนอาหารครับเหมือนเขามาซ่อนตัว
เออ เออ
คือแบบโอ้ย
วินาทีนั้นก็คือยังไงเราขนลุกไหมกลัวไหม
ถามว่ากลัวไหม มันเลยความกลัวแล้วพี่
อ่า
ผมต้องถ่ายให้ได้ถ่ายให้ได้เยอะที่สุดแล้วขาผมไม่ค่อยดีด้วย ผมต้องไป อะไรนะ พยายามถ่ายให้ได้เยอะที่สุด แล้ว ถ้ามันอะไรมาทำร้ายผมอย่างน้อยเรามีคลิปไงพี่
อืม
ครับ ก็คืนวันนั้นผม ประมาณช่วงประมาณ 4 ทุ่มหน่อยๆแล้วก็ก่อไฟวัวเสร็จ
ครับ
แล้วผมก็มานั่งสูบบุหรี่
อืม
ผมว่า หิ่งห้อยอะไรมันบินมา ตอนแรกมันก็เล็กๆเล็กๆตามในคลิปแหละพี่
อ่า
แล้วก็ มันเริ่มอ่ะทำไมหิ่งห้อยมันแตก ผมก็บอกมันก็สวยดีเนาะ ไอเราก็คิดว่า อะไรไม่รู้แล้วก็มา ปุ๊บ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  หัวกับไส้ลอยลงมาอ้าว ไม่ใช่แล้ว
อืม
นี่ผมนั่งอยู่นี่นั่งตัวเก่งเลยพี่ไอ้โทรศัพท์ก็ไอ้ตั้งถ่ายนี่
อ่า อ่า
ตั้งไว้ถ่าย คืออย่างน้อยๆก็ให้มีโทรศัพท์ไว้ก่อนผมว่าจะวิ่ง แต่ โอ้ผมไม่รู้จะพูดยังไงพี่
อืม เห็น
ผมไม่เคยเชื่อครับไม่เคยเชื่อไม่เคยคิดว่ามันจะมีแบบนี้ครับ
ฮะ อ่า
แบบ โอ้ ไม่แต่ เห็นแบบนี้ผมก็ ของพวกนี้มันยังมีอยู่จริงจริงๆด้วยผมว่ายิ่งกว่าในหนังอีกในหนังอ่ะมันเขาก็ทำมา
อืม
ระดับหนึ่งแต่อันนี่แบบ มันยิ่งกว่าในหนังอีกพี่ แล้วลูกน้องมันเยอะมากพี่
มันเป็นยังไงลูกน้องมันเป็นยังไง
จะมีดวงไฟเล็กอะตามในคลิปแหละ นานเป็นครึ่งชั่วโมงได้ผมว่านะ
ประมาณกี่นะ อ๋อ อืม
แล้วจังหวะที่เขามองเห็นผมนะ
ครับเอา
พี่ลองดูในคลิปนะตาแดงโล่จ้องผมอ่ะ อ้าวเพิ่งรู้ตัวผมคิดว่าในใจผมนะเพิ่งรู้ตัวว่าเพิ่งเห็นเราเหมือนจะเอกันนะพี่
อ่า พอจังหวะเราจ้องตามเป็นยังไง
โอ้ เขาก็ตกใจผม แบบ เขาเพิ่งรู้ว่าอะไรนะ มีคน มีคนอยู่เขานึกว่า
อ่า
มีคนเห็นมีคนเห็น
ครับ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ